ค่ะวันนี้หมอก็จะมาพูดถึงการรักษาหลุมสิวที่เป็น box scar นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นหลุมสิวที่ค่อนข้างปราบเซียนมากเลยค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วไม่ว่าจะทำวิธีใดนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ microneedle RF หรือว่าจะเป็นการตัดพังผืดทั่วไปตามธรรมดาเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นผลนะคะ อาจจะต้องทำจำนวนหลายครั้งมากเลย แต่วันนี้ค่ะ หมอมีภาพตัวอย่างการรักษา Box Scar ด้วยตัว Air Dissector นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าหนึ่งเลยพอหลังจากที่เราทำไปนะคะ ตัวนี้เป็นหลังผลของการทำเพียงหนึ่งครั้งนะคะ จะสังเกตเลยคือบริเวณ Box Scar ที่มัน พื้นเขาเรียกว่าพื้นผิวข้างๆของ Box Scar นะคะ มันจะมีเยื่อพังผืดที่ค่อนข้างแข็งทำให้การเป็นหลุมสิวอ่ะ คือเป็นหลุมสิวที่มีขอบค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นการดีดด้วย Air Dissector ค่ะ จะทำให้ตัวขอบตัวนี้ค่ะ ค่อยๆเบาลงและทำให้ตัวก้นหลุมนี้สามารถดีดขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นภาพหลังจากที่เราทำตัว Air Dissector ไป1ครั้งค่ะ คือสังเกตเลยว่า Box Scar บริเวณที่ผิวมันนิ่มๆเนี่ยจะค่อนข้างฟูขึ้นนะคะ คืออย่างสังเกตได้ แต่ว่าถ้าบริเวณที่ค่อนข้างลึกแล้วก็ยังผิวแข็งมีขอบชัดเจนอยู่อาจจะต้อง ทำครั้งที่2 ครั้งที่3 ตามมานะคะค่ะ แต่ในการรักษาหลุมสิวเนี่ยถามว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้หลุมสิวขึ้นเร็วกับขึ้นช้าค่ะหนึ่งเลยค่ะ คือประสิทธิภาพการสร้างคอลลาเจนส่วนบุคคลนะคะ ถามว่า1อายุจำเป็นไหมค่ะ อายุก็มีส่วนสำคัญ ถ้าอายุน้อย หลุมสิวเพิ่งเป็นใหม่ๆ แล้วรีบรักษาค่ะ มันก็จะมีโอกาสที่ผิวมันจะฟูง่ายขึ้นนะคะ พังผืดน้อยกว่า คอลลาเจนยังสร้างเยอะกว่าค่ะ แล้ว2คือการดูแลตัวเองด้วยค่ะ การพักผ่อนให้เพียงพอ การกินคอลลาเจนเสริม และที่สำคัญคือลดความหวานของอาหารลงค่ะ จะทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนที่ดีขึ้นค่ะ